5 ทักษะหาเงินยุคใหม่ ที่ใครก็เริ่มได้ แม้ไม่มีทุนมาแล้วค่ะ ไม่มีทุนก็เริ่มหาเงินได้ คุณไม่จำเป็นต้องรวยก่อนถึงจะเริ่มต้น แต่คุณต้องมี 5 ทักษะนี้ที่คนรวยในยุคนี้ทุกคนมีเหมือนกัน 1. ทักษะการขาย ไม่ว่าคุณจะขายของ ขายบริการ หรือแม้แต่ขายความคิด ถ้าคุณขายไม่เป็น คุณจะหาเงินยาก การขายไม่ใช่เรื่องน่าอาย มันคือทางด่วนสู่รายได้ เริ่มจากสิ่งใกล้ตัว เช่น แชร์ของที่ใช้ดี รีวิวจริงใจ คนจะอยากซื้อจากคุณเอง 2. ทักษะการพูดต่อหน้ากล้อง ยุคนี้ใครพูดเก่ง สื่อสารเก่ง เท่ากับได้เปรียบ ไม่ต้องพูดเพราะ ไม่ต้องหล่อหรือสวย แค่จริงใจ สื่อสารตรงประเด็น มีประโยชน์ คนจะฟังคุณ เริ่มจากมือถือเครื่องเดียว ก็สร้างรายได้จากคลิป TikTok YouTube Reels ได้ 3. ทักษะการเขียน โพสต์ดีเท่ากับคนอ่าน คำเขียนดีเท่ากับคนซื้อ คุณไม่ต้องเป็นนักเขียน แต่ต้องรู้จักเล่าเรื่องให้เชื่อมใจคน เขียนแคปชั่น บทความ หรือโพสต์ขายให้เข้าใจง่าย ตรงจุด และกระตุ้นความรู้สึก 4. ทักษะการตลาดออนไลน์ รู้จักวิธีเข้าถึงคนที่ต้องการสิ่งที่คุณมี ไม่ใช่แค่โพสต์มั่วๆ แล้วหวังว่าคนจะซื้อ เรียนรู้ Facebook Ads TikTok Boost SEO หรือแค่เข้าใจหลักการง่ายๆ อย่างการโพสต์ให้ตรงกลุ่มเป้าหมาย คุณก็เข้าถึงลูกค้าได้ แม้ไม่มีทุน 5. ทักษะการเรียนรู้ไว ลงมือทำไว โอกาสมักมาเร็ว แล้วก็จากไปเร็ว ถ้าคุณยังรอให้พร้อมก่อน เรียนให้จบก่อน คุณจะพลาดโอกาสที่เปลี่ยนชีวิต เรียนอะไรใหม่ๆทุกวัน แล้วทดลองใช้เลย ยุคนี้ให้รางวัลกับคนที่เริ่มก่อน ไม่ใช่คนที่รู้เยอะแต่ยังไม่ทำ คุณไม่ต้องมีทุน แต่คุณต้องมีทักษะ ทักษะเหล่านี้ไม่ต้องขอใคร ไม่ต้องใช้เงินซื้อแพงๆ แค่คุณตั้งใจเรียนรู้ และกล้าลงมือทำ รายได้ของคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ถ้าคุณอยากเริ่มสร้างรายได้ออนไลน์ แต่ไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหน ติดตามช่องนี้ไว้ เพราะในคลิปถัดไป เราจะพาคุณไปดู 7 อาชีพเสริมออนไลน์ที่ทำได้หลังเลิกงาน เริ่มได้ทันที ไม่ต้องลาออก